ซากุระหลอน ตอน หอพักเฮี้ยน
สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อมัสลินนะ หรือจะเรียกเล่นๆว่ามัดก็ได้ เรามาจากต่างจังหวัดแหละ เรามาเรียนต่อที่กรุงเทพ ความจริงยังไม่ได้เปิดเทอมหรอก แต่เราต้องมาเตรียมของไง เพราะว่าเราอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่รู้จักใครด้วย ส่วนเรื่องหอพักคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนจัดการให้ จ่ายค่านู่นนี่นั่นมัดจำเสร็จเรียบร้อย เราก็มาพักได้เลย โอ้โห เป็นหอพักที่สวยมากเลยอ่ะ มีร้านอาหารด้วย ใกล้กับโรงเรียนด้วย พ่อแม่นี่เลือกที่ดีๆให้เราจังเลย ชอบที่สุดเลย ไฮโซหรูหราเก๋ไก๋มาก ว่าแต่ว่าทำไมมันเงียบจังเลยอ่ะ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ หอพักสวยๆแบบนี้ ต้องมีคนอยู่เยอะแยะสิ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้เปิดเทอมนะ
ระหว่างที่มัสลินกำลังสงสัยอยู่นั้น
ว้ายตกใจแม่ล่วง โอ้โห ป้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงนี่หนูตกใจหมดเลย โห ถ้าหนูช็อกตายไปทำไงนี่เฮ้อหนูยิ่งเป็นลูกคนเดียวด้วย
ป้าคือคนที่ดูแลหอพักนี้ หนูจะเข้ามาพักวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณป้าหนูมัสลินเองค่ะ และนี่ก็เงินมัดจำส่วนที่เหลือนะคะ คุณพ่อคุณแม่ฝากมาให้ค่ะ
เรื่องสัญญาห้องเช่าก็อยู่ให้ครบหนึ่งปีนะ ถึงจะได้เงินค่ามัดจำคืน ส่วนถ้าจะขึ้นไปข้างบนก็อย่าลืมอ่านกฎของหอพักด้วยล่ะ มันมีกฎอยู่ทั้งหมดห้าข้อ ห้าหรือสี่นะ ป้าก็จำไม่ค่อยได้ อย่าลืมไปอ่านกฎด้วยนะ สำคัญมากๆเลย
ขอบคุณนะคะคุณป้าหนูขอตัวก่อนนะคะ
หลังจากที่คุยกับคนดูแลหอพักเสร็จแล้ว มัสลินก็เก็บของไปที่ห้องของตัวเอง
ขึ้นมาก็เจอห้องของเราเลย อยู่ใกล้บันไดซะด้วย สะดวกจังเลย โอ้โห ข้างนอกว่าสวยแล้ว ข้างในสวยกว่าข้างนอกอีกอะ หรูหราหมาเห่ามากๆเลย
พอเก็บของเสร็จแล้ว มัสลินก็ออกมาสำรวจอยู่ที่ระเบียงห้อง
จะว่าไปแล้วหอพักก็ดีดีนะ ค่าห้องก็ไม่แพง แถมมีของกินอยู่รอบๆ อยู่ใกล้กับโรงเรียนด้วย ดีจังเลยไม่ต้องตื่นเช้า <sighs> ง่วงจังเลย ไปงีบสักหน่อยดีกว่า
คงจะเพลียกับการเดินทาง มัสลินที่บอกว่าจะงีบ ก็เผลอหลับไปจนดึกดื่น
โอ้โห นี่เราเผลอหลับไปนานขนาดไหนแล้วเนี่ย มืดตื้อๆเลย กี่โมงกี่ยามแล้ว ดูจากนาฬิกา สี่ทุ่มแล้วเหรอ ดึกขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย เกือบลืมไปเลย ป้าบอกให้อ่านกฎ ไหนดูสิ กฎเขียนว่าไงบ้าง กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามส่องกระจกในเวลากลางคืน กฎอะไรเนี่ย ใครมาสร้างกฎแบบนี้ กฎข้อที่สอง ทุกคืนไฟจะดับหนึ่งครั้ง เอ๊ะ อะไรเนี่ย กฎข้อที่สาม ถ้าได้ยินเสียงคนเดินในเวลากลางคืน ห้ามสงสัยและก็ห้ามไปแอบดู และกฎข้อที่สี่ ถ้ามีคนเคาะประตูในเวลากลางคืน ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด ข้อสุดท้ายข้อห้า ในเวลากลางวันก็ใช้ชีวิตตามปกติ ส่วนเวลากลางคืนก็ต้องปฏิบัติตามกฎ อาบน้ำดีกว่า เอ้า ใครเอากระจกมาไว้ในตู้เสื้อผ้าเนี่ย กฎข้อที่หนึ่งห้ามส่องกระจก ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพิ่งมาอยู่หยวนหยวนเนาะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ้า คนกำลังจะอาบน้ำ อย่าบอกนะว่านี่เป็นกฎข้อที่สอง ไฟจะดับทุกคืนเนี่ย ไฟก็มาแล้ว ทำไมเสียงเดินยังไม่หายไปอีกล่ะ อย่าบอกนะว่านี่เป็นกฎข้อที่สาม แล้วกฎข้อที่สี่จะได้ยินเสียงคนเคาะประตู อย่าบอกนะว่า
คืนนั้นทั้งคืนทำให้มัสลินเข้าใจแล้วว่าทำไมหอพักนี้ถึงไม่มีคนอยู่ ทำไมหอพักนี้ถึงมีมัสลินอยู่แค่คนเดียว
อือเคาะประตูจนถึงเช้าเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย กลับไปอยู่บ้านเราดีกว่า ไปเรียนอยู่บ้านนอกดีกว่าไม่อยู่แล้วกรุงเทพเนี่ย
เช้าวันนั้นมัสลินก็เก็บของออกจากห้อง ท่าทางไม่ได้นอน โดนทั้งคืนเลยใช่ไหมหนู
โหยป้ากว่าจะรอดมาได้ ไม่มีบอกกันสักคำเลยนะป้า ถ้าหอพักจะเฮี้ยนขนาดนี้
แต่ตามสัญญาแล้ว ถ้าหนูอยู่ไม่ครบหนึ่งปี ป้าไม่คืนเงินมัดจำนะ
เอาไปเลยป้าหนูไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้วหอพักเฮี้ยนอย่างเงี้ยหนูไปอยู่บ้านนอกตามเดิมดีกว่า
แล้วมัสลินก็เก็บของกลับบ้าน ไม่สนใจแม้กระทั่งค่ามัดจำ จบแล้วค่ะ หอพักหลอน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผลงานจากทางช่องด้วยนะคะ